วันนี้ผมเผยเทคนิคผมเลยนะครับ อย่างแรกผมดูก่อนว่าสินค้านั้นเนี่ยไอ้เจ้าที่ work work อะครับ มันดูยังไงที่ success เทคนิคของผมดูคือ ผมจะดู 10 เจ้าที่ขายดีที่สุดย้อนหลัง 3 ปี ว่า key ที่เขา success เนี่ยมีข้อไหนบ้าง ผมจะ list ใน Excel หมดเลย แล้วก็มาเทียบที่มันซ้ำกัน อย่างน้อยถ้าซ้ำกันเกิน 50%อะผมจะ list มา ต่อมาก็คือ key of failure คือไอ้ที่ผมดูแล้วมันไม่ work หรือเจ้าไหนที่มันเคยดังแล้วมันเงียบไปอ่ะมันเป็นยังไง ผมก็จะ list factor มา 2 ฝั่ง แล้วก็อันที่ 3 คือผมใส่ scoring ของอุตสาหกรรมก่อนว่า ตอนนี้ในการแข่งขันมันยากง่ายยังไงแล้ว scoring เนี่ยมันจะเต็มร้อยเต็มร้อยคือโคตร red ocean ก็คือว่าในมิติผมคือจ่ายต้องจ่ายเยอะสุดทำดีสุดถึงจะได้ง่ายที่สุด
อืม
อันสุดท้ายคือจะเป็นสกอร์สำหรับตัวเขา ถ้าเขาทำเองเต็ม 10 คะแนน ความเป็นไปได้มันแค่ไหน เพราะว่าเราต้องอ้างอิงจากศักยภาพมือคนทำด้วย ไม่ใช่แบบ external factor อย่างเดียว จะดูอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีคือโอกาสโตเยอะ แต่ถ้าเขาทำมันไม่ได้อะมันไม่เหมาะกับคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูเทียบขั้นต่ำ4แกนนี้ ยกเว้นบางคนจะมาดูเรื่องอันนี้อีกก็คือค่าเฉลี่ยต่อ inbox หรือค่าเฉลี่ยต่ออินฟลูเอนเซอร์เกรด A ของหมวดนั้น ก็จะเพิ่มในคอลัมน์อีก 2 อัน เพื่อจะได้มาหารต้นทุนที่เขามี สมมติเขามีเงิน 200,000 ค่า influ ค่าเฉลี่ยโพสต์หนึ่ง60,000มันใช้ได้แค่ 3 คนน่ะเหลือยิง ad นิดเดียวอย่างเงี้ยฮะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมี attempt ต่อเดือนได้ 3-4 ครั้งเอง
อ
ดังนั้น attempt 4 ครั้งอ่ะมันอาจจะขายไม่ได้ไง
ืม